โอเค สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับเกมอ่า Little Nightmares อ่า part สองโอเค ต่อจาก part ที่แล้วอันนี้ผมอ่าแป๊บนึงนะ ผมจำไม่ได้ละ อะไรยังไง <laughs> ลืมไปหมดแล้วอ่ะ จาก part ที่แล้วเราอ่าเข้าประตูนี้ไปแล้วครับ ได้อยู่ มา โอเค เราไปจุดไฟแช็กไว้แล้วก็ แล้วก็ แล้วก็อะไรวะ <laughs> ลืม ฮึบ เราไปจุด อ๋อ โอเค ผมจำได้ละ เราไปจุดไฟแช็กไว้ แล้วก็ไปจุดไฟแช็กไว้ แล้วก็อ่าปล่อยคลิปให้ ให้เนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงนี้เลยครับ ปล่อย แล้วก็ปิดคลิปไป โอเค เรามาต่อกัน เริ่มจากตรงนี้แล้วกันเนาะ ไป ไปเลยจ้า ฮุบ น้องเด็ก น้องเด็กชุดเหลืองผจญภัย ผมว่าน่าจะต้องไปทางไหนต่อ ปีนขึ้น โอเค ตอนแรกผมนึกว่าให้โดดไปกล่องสูงๆนั้น แต่ว่าไม่น่าใช่ครับ <laughs> ก็เลยมาลองปีนโซ่ดู ถูกด้วย ถูกใจใช่เลย มีบันไดกับปีนขึ้นกรงเหรอ โอเค น่าจะปีนขึ้นกรงครับ อ่า อันนี้อะไรหรอ ดึงสิ ดึงได้ปะ น้อง ไหวไหมครับ ไอ้ น้องไม่ไหวแฮะ น้องไม่ไหว น้องไม่ไหว แต่อันนี้น่าจะไหว คัดเอา วุบ อันนี้คืออะไรอ่ะ แป๊บหนึ่งนะ ผมยังไม่ได้ปีนขึ้นไปสำรวจข้างบนเลยครับ เอาจริง อ่า โอ๊ย สูงไปเหรอ เอ๊ะ แป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้เป็น puzzle แล้วผมว่า อ่า ได้ไหม เปิดได้ไหมครับ น้องโยก โอเค โยกได้ โยกไปไหนอ่ะ ผมว่าน่าจะออกนู่นนะ ไปเลย โดด อย่า โอเค เฮ้ย เกือบ เกือบ บรรยากาศเกือบพาไปแล้ว เดี๋ยวขึ้นทางนี้ โอเค ไปเลย น้องเสื้อเหลือง เสื้อเหลืองผจญภัย จอ เสื้อเหลือง เอ้ย ผมพูดผิด สีเหลืองนี่เป็นสีประจำช่องผมเลยนะครับเนี่ย ว่ามงกุฎช่องของผมเนี่ยเป็นสีเหลือง แล้วก็ไอตัวคิวของผมเนี่ยมันเป็นสีเหลือง อุ้ย ตรงนี้มี โอเค เดี๋ยวพูดไม่จบ ก็นั่นแหละครับ เป็นสีเหลือง ผมเลยชอบสีเหลืองมาก ผมชอบอยู่สองสีนะ สี สีขาวกับสีเหลือง ผมมองว่า อ่า น่ารักมากครับ สี เดี๋ยว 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 ต้องขึ้นทางนี้ไหม โอเคเอาตัวนี้ขึ้นออกมาก่อนแล้วกันนะ ออกไม่ได้ ปีนได้ปะโอเค แล้วก็ตรงนี้ไปเอ้าโดนดันพัง ตอนนี้ก็น่าจะได้นะ ฮึบ ตรงนี้ก็น่าจะไม่ได้ เพราะจ๋อ โอเคแล้วขึ้นขวานี่เลยอย่า กระโดดซัดเอา เอาละผมว่าซ้ายเนี่ยน่าจะไปได้นะ เพราะถ้าให้ไปทางขวาเนี่ยครับผมว่าไปไม่ได้แน่นอน ไอ้ตรงที่เอ่อไฟ เขาเรียกอะไรอ่ะ โอเคจุดก่อน นี่ไงน้อง น้องคืออะไรอ่ะปล่อยได้ปะ ปล่อยได้ครับ โอเค กี่น้องไปละอ่า อันนี้เป็นเหล็กน่าจะต้องผลักลงไปปะ พาเราไปไหนหรือเปล่าอ่ะ เอ๊ะ อ่า ตัวเราหนักกว่าเหล็กอีกเหรอเนี่ย เป็นไปได้ จู่ๆน่าต้องปล่อยปุ๊บโอเค อุ้ย มีคนผลักเหล็กลงมา ซึ่งไม่ใช่เราแน่นอน อ๋อโอเค อุ้ย ไอ้น้องหยีนี่หว่า <laughs> หนีก่อนสเต็ปจุกกึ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 ก แล้วคือไฟมันจะติดขึ้นมาไหมอ่ะอันนี้ผมไม่ทราบจริงๆนะ ติดปะไม่ติดเนาะ โอเคไม่ติดครับ ไปเลย โอ้ยตรงนี้เราขึ้นไม่ได้หรือเปล่า ผมว่าขึ้นไม่ได้นะ ขึ้นไม่ได้ครับ ขึ้นไม่ได้ แง่ เฮ้ย เฮ้ย ขึ้นได้ปะ ขึ้นไม่ได้ อืม อุ้ย มีไอ้แข็งอีกแล้วอะ โอ้โห น่าจะผมว่าน่าจะต้องไปตามรถอะแต่น่าจะต้องรอบสองครับไม่ทัน เนี่ยแต่รู้สึกว่าโลกมันเอียงตลอดเลยนะโลกของเกมเนี่ยฮะเห็นไหม ซ้ายขวาปึ๊บ ปึ๊บโอเคอยู่กับ อันนี้อยู่กับเงาอยู่กับเงา อยู่กับกงไปเร็ว ไอ โอเค ออกขวาไปเอ้ยออกซ้าย <laughs> ออกขวาเลยวะไปเลยโอเค ไปแล้วแม่ ดวงตาเห็นธรรม จุบจุบจุบ อุ้ย อุ้ยโดดก่อนโดดก่อนเดี๋ยวไม่ทันโอเค อ้อย ชิบหายอ๋อโอเคได้อยู่ ได้อยู่ที่แปลว่าไม่ได้ อุ้ย ทำไมมืดขนาดนี้ใครเปิดอ่ะ ปิดไฟก่อน <laughs> เนี่ยน้องพวกนี้คืออะไรอ่ะพีระมิดเฮดเหรอ ไปเร็ว achievement ขึ้นเฉยเลย โอเคออกมาจากประตูแล้ว ผมว่าเราต้องขึ้นนี่มีทางเดียว ถ้าเดินตกทำไงเนี่ยไม่น่าตกหรอกมั้ง อ๋อโอเค บันไดติดอ่าติดผนังครับไม่น่าตกนะ ซึ่งมีทางออกขวาได้แต่ว่าเดี๋ยวผมขอขึ้นไปดูข้างบนแป๊บนึงนะ โอ้ยมีทางไปต่อแฮะ มีทางไปต่อครับ แต่ว่าเราไปไม่ได้เนี่ยดิ แต่ผมว่าไปได้ว่ะ กระโดดงึกเอาอ่ะได้ไหม ไม่ได้ครับ ไม่มีแรงส่ง เพราะว่ามันเป็นประตูอ่าเปิดซ้ายขวา โอเคมีรูขึ้นมาตรงนี้เดี๋ยวผมไปเอ่อไปส่องขอไปส่องข้างล่างแป๊บหนึ่งนะ ดุบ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  โอเคมาดูข้างล่างกัน ตรงนี้มีอะไรหรือเปล่า เนี่ยมีน้องเด็กอ่ะ โอ้อ๋อมี statue ครับ คอลเลกชัน ปุ๋งเอ้า ไม่ใช่เหรอ <laughs> ผมนึกว่าเป็นคอลเลกชัน มันเป็น safe นี่นะ โอ้โห ไอเราก็นึกว่า เป็นคอลเลกชัน เนี่ย เฮ้ยอะไรอ่ะ ผมรู้สึกหลอนๆไงไม่รู้ว่า มันเป็นตู้เซฟครับ ซึ่งน่าจะขึ้นไม่ได้ ผมว่าได้ว่ะดึงบันไดมาเอ้ยดึงเก้าอี้มา น้องออกแรงหน่อยน้อง <coughs> ตุ่มกระปุ้ง โอเค อ่ะเดี๋ยวนะ ถ้างั้นเรา ดึงออกมาจากอันนี้ก็ได้นี่นา แต่ถ้างั้นเราจะทำไปเพื่ออะไรอ่ะจริงไหมฮะ คือในเมื่อเราขึ้นไปได้ใช่ป่ะแต่ว่าเรามันไม่มีทางไปต่อ ไม่งั้นเราจะไปเพื่ออะไรครับ ถามจริง ลองดูกันนะ เนี่ยอันนี้เปิดได้ ซึ่งไม่น่ามีทางไปแล้วหรือเปล่า อืม งั้นผมว่าน่าจะมีทางเดียวแหละครับเพราะเนี่ยน่าจะเป็นห้องเซฟนะมากกว่า ไป ดุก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  ดุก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  ช่วงนี้ก็กลับมา stream ได้แล้วนะครับเสียงผมดีขึ้นแล้วไม่ค่อยไอแล้วครับ ก็ หากใครมีเวลาว่างก็มา มาพูดชมกันได้ผมจะมา ทุกช่วงบ่ายโมงตรงเป็นต้นไปนะฮะของทุกวัน อันนี้เป็น luggage อ่าเมื่อกี้น้องเขาจับอะไรกันอ่ะอ๋อโอเค น่าจะต้องขึ้นมา luggage แล้วก็มาเหนี่ยวไกตรงนี้ ไป ลากเลยลากเลย อันนี้มัน luggage size คนปกติแล้วเนี่ย หรือเปล่าครับไม่แน่ใจนะ ถึงปะไม่ถึงอ่ะ อ๋อถึงเหรอถึงเฉยเลย เตียงผู้ป่วยเหรอ โอเคน่าต้องขึ้นนี่ครับไป กุญแจ ซ้ายมือเนี่ยเล็กๆเนี่ยใช่เลย อ๋อเราขึ้นไปสุดไม่ได้เหรอ เฮ้ อะ เราขึ้นไปสุดไม่ได้เหรอเนี่ย น่าจะต้องขึ้นมาหน่อยแล้วก็ค่อยโดดลงครับ เอาก็ขึ้นได้นี่อะไรวะเนี่ย ว้าวจุบ นี่มาเอากุญแจตรงนี้ นี่ไงลุงคนนี้ที่เราเจอเมื่อ part ที่แล้วอะครับ ใช่เลยคนนี้แหละ อุ๊ย <laughs> หน้าทิ่มเลย กุญแจเหรอ ให้เราเอากุญแจไปไหนอะ เอ๊ะ แป๊บหนึ่งนะฮะ งงนิดหน่อยแต่ไม่เข้าใจมากๆ โอ้โหมีคนปีน ซุยไซด์ตัวเองอีกแล้วครับ ใช่ป่ะผมว่าใช่ว่ะ แล้วเอากุญแจไปไว้ไหนก่อน ปึ้ง <laughs> น้องพังของแล้ว อันนี้ไม่มีอะไรอ่ะ ไหนอะกุญแจให้ใช้อะไรอะครับ อันนี้ไม่ทางไปได้ อ๋อโอเค เปิดออกดูว่าใครมา ก็อยู่สบายแล้วนี่นา แล้วใครจะมาเปิดประตูหัวใจ นึกขึ้นมาเลยแม่ไปเลย ถือเหมือนกีตาร์เลยฮะ เหมือนลีดกีตาร์เลยครับ <laughs> เนี่ยอย่างเท่ ไปเลย แต่กุญแจอันเท่านี้หรอ ถ้าเป็นคนไซส์ปกติไม่น่าได้หรือเปล่าครับ เออ โยนขึ้น บุ๊บ เอ๊ะไขเลย จุด กึบ ปึ๋ง อ๋อ ติดติดติดเท้า ติดเท้า กุญแจติดเท้า อุ้ย มีลิง ผมว่าไอ้ลิงนี่น่าจะ น่าจะ jump scare แล้วครับ ยิงยิงยิง หายละ เราจะโยนยังไงอ่ะ โอ้ โอเค ลิฟต์หรอ น่าจะใช่ ผมเอาน้องไปด้วยดีไหม ไปด้วยดีกว่าครับ ของเล่นเสริมเสริมสุขใจ แปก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  <laughs> เอ้า อ๋อ ต้องกดด้วยนี่นา โอ้โห ดีนะเอาน้องเข้ามา ไม่เสียที เอากดไอ้อุ้มดิเออ โอ้โหเป็นเสียงไม้ด้วยอ่ะ ปิ๊ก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  ตรงนี้แหละ เอ้า ไม่ถึงหรอ ไม่ถึงหรอ เดี๋ยวก่อน เมื่อกี้ยังโยนถึงเลยนะ อะไรเนี่ย โอ้โห ไม่ถึงแฮะ ผมว่าต้องปีนขึ้นแล้วอ่ะ อันนี้ไม่ปีนขึ้นได้ครับ ได้เหรอวะ เดี๋ยวก่อนนะ ไม่ได้แฮะ ได้ก็แปลก เออ อ๋อ โอเค เรากดเองได้หรือเปล่า เรากดเองได้ปะ เดี๋ยวนะ หรือว่าต้องใช้น้องลิง ผมว่าใช่ว่ะ น้องลิง น้องลิง เนี่ยน้องไม่ขึ้นน่ะ อ๋อ ต้องใกล้ๆจ่อๆหน่อย ไปเอื้อ ปิ๊ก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  <laughs> ตอนเด็กๆน่าจะ มีกันเยอะอยู่นะของเล่นชิ้นนี้ นี่น้องนี่ เป็นลิงตีฉาบ ปิ๊ก ปิ๊ก <laughs> น่ารัก ตะมุตะมิ ไปได้ น้องหนู อ๋อหิวอีกแล้วเหรอ แย่ละ แถวนี้ไม่มีร้านข้าวด้วยดิ ไม่มีร้านข้าวอ่ะ เดี๋ยวนะ อย่าบอกนะว่า อย่าบอกนะ จุดไฟแช็กก่อน ปึ้ง อย่าบอกนะว่าน้อง อา ไม่ไหวแล้ว ทำไมหิวบ่อยจังเลยอ่ะ ผมไม่ไหวแล้วครับ มือชาแล้วน่ะ โอ้โหเสียงดนตรีบิวด้วย เฮ้ยนี่ไงน้องกินอะไรอ่ะ ขอนะ อะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ และเสียงน้อง เอ้ย แล้วเสียงเพลงบิวด้วยครับ โอ้โหโดนเลย เรียบร้อย นี่ไงนะ เอ่อ น้านี่จริงด้วยครับ น้าตาบอดอะ แล้วน้าจับเด็กมาทำไมขนาดเนี้ย ตื่นแล้ว อิ่มแล้วใช่ไหมฮะ ปึ้ง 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 อุ้ยโอเค น่าจะต้องไปทางซ้ายดิป่ะ โอเค รอดไปได้ครับ เราจุดไฟแช็กก่อนดีกว่า เซฟไว้ อ๋อ อันนี้เป็นที่ที่เรามา เรา เรา เราน่าจะไปไม่ได้ เราเซฟไว้ก่อน แล้วเดี๋ยว ผมว่าน่าจะต้องปีนกรงขึ้นนะ เราอยู่ที่สูงไว้ดีกว่าครับ นะ แกมือ มือยาวก็จริง แต่ว่า เอ่อ ถ้าแกมาก็ เฮ้ย ต้องดึงอันนี้ใช่ไหม ขอยืมหน่อย มีคนอยู่ข้างในด้วยอ่ะ เดี๋ยวนะ อันนี้เป็นคนที่เขา ให้บิสกิตเรากินหรือเปล่า ผมว่าไม่น่าใช่หรอก คือเหมือนมันอะไรสักอย่างหนึ่งอะ ทำไมต้องจับคนมา อุ๊ย ไม่ถึงหรอก เอาถึงนี่หว่า เหวี่ยงตัว เหวี่ยงสาม อือ สไลเดอร์ อาจารย์ โอ๊ย แล้วจะออกไปไงวะเนี่ย น่าจะต้องปีนขึ้นนี้ปะ ใช่ มีทางเดียว โอเค โอ้โห มีเทียนพรรษาด้วย จุดเลย มีกิโยตินน่ะ ตัดคอเด็กเหรอ เดี๋ยวก่อน มันบ้าอะไรกันเนี่ย มีอ่างอาบน้ำ ซึ่งผมว่า คุณลุงเมื่อกี้ไม่น่าใช้เองอ่ะ แขนแกยาวมากเลยครับ เนี่ยเป็นผ้ากอซอ่ะ ผ้ากอซผ้ากอซ นี่ไง นี่ไงเด็กอ่ะ เขาทำอะไรอ่ะ เฮ้ยนั่นกุญแจครับ นู่น อ้าวไม่ใช่กุญแจนี่ว่าตะขอ กุญแจอะไรวะ อ๋อโอเค อ๋อ ลุงหาเด็กใหญ่เลยครับ ลุงแกตาบอดแต่เดินถูกเฉยเลย น่าจะชินทางหรือเปล่า แขนแกยาวมากเลยอ่ะ อะ อ่า อ๋อมีรูหนูทางขวาดีกว่า แอบเข้านี่ก่อนดีกว่าวะ เอ่อ เมื่อกี้ก็เปิดได้แล้วว่า ไปเลยป่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนรอก่อนนะ อาช จมูกดีขนาดนั้นเลยเหรอลุง ไปละผมว่าจังหวะนี้แหละ มาไวจะมาอีกเหรอ แอบลุงก่อน เนี่ยรองเท้าผู้หลักผู้ใหญ่เต็มเลยอะ เท้าเด็กเท้าผู้ใหญ่ เต็มไปหมดเลย ผมว่าต้องไม่สุดอะ สุดไม่ได้ครับ ต้องไปเลยจังหวะนี้แหละ อ่า จึงอุ้ย เย้ขึ้น อุ้ยอุ้ยเกือบ อุ้ย อุ้ย ทำอะไรฉันไม่ได้หรอกนะรองเท้าน่ะ โอ้ยโอเค จะพอแค่นี้ผมว่าไปต่อดีกว่าวะ มันยังสั้นอยู่เลยอ่ะเอ้ยแต่มันยี่สิบนาทีแล้วนะ เอ ผมว่าค่อยๆเล่นไปดีกว่าครับ งั้นเดี๋ยว <laughs> วันนี้พอแค่นี้ก่อนดีกว่า อ่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปเลยเดี๋ยวมันจะน่าเบื่อนะครับโอเค วันนี้อ่าขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันครั้งหน้า ม้าที่ว่าเร็วยังต้องแพ้ลา เพราะว่า ลาไปก่อน สวัสดีครับ